บานพับอันละสามพันสั่งของจากเมืองนอก มันก็ส่งมาให้ผิดแค่นี้คุยไม่รู้เรื่องหรอทำเองก็ได้วะ
เออ เออ
ถ้ามองกลับไป ยี่สิบ ปีที่แล้วอะเอ่อคนไทยดีกว่าเนาะที่ยังไม่มี
ค่ะ อืม
Instagram Facebook
อืมเราไม่มีอะไรเหล่านี้เลยนะยี่สิบปีที่แล้วอะ
Pinterest เยอะขนาดนี้อะเออมันไม่มีอะ เอ่อคนก็จะมองยากมองไม่ออกแต่คือเราอะซื้อคอนโดมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบอุปกรณ์ต่างๆ
อา
เราไม่โอเค แล้วตอนนั้นเราเริ่มด้วยความที่ว่า
อืม
เฮ้ยคอนโดแม่งมี สาม ประตูเองอะ
อืม
อย่างนั้นไปให้สุดสุดจริง
อืม
ๆ บานพับอันละสามพันสามีก็บอกว่าจะบ้าแล้วเหรอ ใครมันจะไปมองว่า
<chuckles> เออ
เราบอกพี่คอนโดที่แล้วอ่ะ แม่งอยู่ปิดประตูไม่เคยได้เลยอะต้องใช้ตีนถีบ
เอาเลย
ต้องใช้เท้าถีบตลอดเลย
<laughs> ต้องใช้ ส้งติงตลอดอะอะ
เออมันแบบพี่ไม่จ่ายจ่ายเองก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ค่ะ
เออแล้วเราก็ไปสั่งของจากเมืองนอก อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลย คือเราสั่งของจากเมืองนอกก่อน
อา
อืม
ทีเนี้ยเราก็ไปของแพงเลย คือเป็นก็เป็นคนหัวสูงตั้งแต่เด็ก
อา
รายได้น้อยแต่หัวสูงก่อน
<chuckles>
เออเราก็เลยแบบว่าไม่เอาจะเอา
อา
เราก็เลยไปสั่งของจากเมืองนอก คุยเท่าไหร่ทำความ คือเราว่าเราศึกษาดีแล้วแต่แน่นอน
อะฮะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเราก็ยังไม่เก่งเท่าตอนนี้หรอก
เออ
ส่งรอบแรกมาอ่ะโอเค test ก่อนไงสามบานไม่ชัวร์งั้นเอาอันนึงก่อน
อะฮะ
เอามาอ่ะโอเค สั่งอันที่สองเหมือนเดิม ซึ่งบอกเขาเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากบานซ้ายเป็นขวา
อา อะฮะ ค่ะ
มันก็ส่งมาให้ผิด เราก็แบบ เฮ้ย you ไม่เก็บ record เหรอวะ แล้วไอ้เจาะรูไปแล้วอ่ะ
เออ อา
อันนี้เรื่องใหญ่ละ
ใช
เออ
เพราะเราเจาะ base จากอัน่แรกถูกไหม
ๆ ๆ ค่ะ
อ่ะยังไงอ่ะเขาบอกอ่ะโอเค you ส่งกลับมานึกว่า โห
เออ
ส่ง
ส่งไปส่ง
ค่า
มาก็
มา
ส่งกลับไปอีก
ส่งมาก็หมื่นหนึ่งหนักหมด
อันนี้มาจากไหนอะยุโรปเหรอ
มาจากอเมริกาหมด
อเมริกาอ๋อ
ใช่แล้วก็
อืมนี่คือคุณหนิง <chuckles>
สั่งมารอบสองแล้วแบบอะไรวะ ผิดอีกแล้ว
เออ
เขาบอกส่งคืนไป เราบอก
เออ
สั่งเข้ามาค่าขนส่ง สองร้อย เหรียญภาษีอีก
อะฮะ
และอันนี้คือรอบสองเราเราเราชัวร์แล้วไง
พลัสไปเยอะ ๆ อะ
ฉันก็รอบแรกแล้วอ่ะโอเคโอเคโอเค รอบสองสองอีกสองบาทอ่ะทีนี้ผิดทั้งคู่
อ้าว
โอ้โฮ
ก็ใช้ไม่ได้สั่งใหม่ ทีเนี้ยก็ต้องถ่ายรูปนู่นนั่นนี่เนี่ย คือเออวุ่นวายแล้วก็เราก็เหลือไอ้ซากนั้นอะที่ไม่ได้ว่าแบบใช้ไม่ได้
วุ่นวายเลยอะ อะฮะ
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่soulmate ของประตูเราอะมัน
อืมอืม
อืม
ผิดด้านอะ
ค่ะ
ก็เก็บไว้ทุกวันนี้ยังอยู่เลยอะ
เป็นที่ระทึก
อ๋อเก็บเป็นว่าจุดเริ่มต้น
เราก็เลยโมโหมากว่าแบบอะไรวะ
ค่ะ
แค่นี้มันดูแลไม่ได้หรอแค่นี้คุยไม่รู้เรื่องหรอ
เออๆ เออ
ทำเองก็ได้วะ
อ๋อ